นะครับผม เนี่ย ปึ๊บ อืม อ่ะ อ่ะ เห็นไหมล่ะพี่น้องง่ายปะ ครับผมสวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวโน่ ชาแนล คือเราครับพี่น้อง มือนี้เข้ากันดีมากเปลี่ยนจารบีลูกปืนล้อหน้านะครับผมอ่าส่วนล้อหลัง สี่ล้อเขาเฮ็ดไปแล้วนะครับผมเขาเฮ็ดไปแล้วเหลือแต่ล้อหน้านะครับผมตอนนี้ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับผม เราก็ได้ถอดน็อตออกแล้วนะครับผมถอดน็อตออกมาแล้วด้านใน มันก็จะมีคล้ายๆประกับล็อก บ่รู้ว่าเขาเอื้อนหยังไรพี่น้องนี่เนี่ยมันมีล็อกไว้อยู่นี่น็อตสามตัวนี่พี่น้องไง มันนี่ล็อกน็อตอีกเทียนึง เนี่ยครับผมเข้าค่ายออกแล้วตรงนี้ใช้เบอร์หกสิบเก้านะครับผม นี่ใช้เบอร์หกสิบเก้านะตรงนี้เลยครับผมใช้เบอร์หกสิบเก้า แต่ว่านี่เครื่องมือที่เขาเตรียมมา อันนี้เขาเฮ็ดเองนะครับผม อันนี้เขาเอ่นว่า ดี ดี ไอ วาย ไทยประดิษฐ์พี่น้องเนี่ย นี่ละเบอร์หกสิบเก้านี่พี่น้อง เนี่ย เขาเฮ็ดเองครับผมอันนี้เตรียมมาลองมึงมามันจะแน่นบ่ <laughs> ผลปรากฏว่ามันบ่แน่นทางนี่อ่าพี่น้องนี่นะ เนี่ยมัน ล็อกไว้บ่แน่นดอกพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ เขาก็หมุนดูก่อน นี่จระบีมันเสียแล้วนะครับผมนี่จระบี รถคันนี้ครับผมวิ่งได้ประมาณสี่แสนกว่ากิโลนะครับผมจระบีเป็นน้ำแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับผมเขาก็หมุนเบื้องล้อก่อนอ่า หลังจากนั้นเขาก็ถอดออกเลย อ่า โดยเครื่องมือเราทำขึ้นมาเองนะครับผม นี่เบอร์หกสิบเก้าเลย อืม เนี่ยลูกปืนหลุดออกมาง่ายๆเลยครับผม เออ อันนี้น็อตออกแล้วนะครับผมเนี่ย ต่อไป เนี่ยลูกปืนออกแล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ยครับลูกปืนนะครับผม เนี่ยลูกปืน แล้วเราก็จะวางไว้นะครับผม ครับผมหลังจากนั้นครับผมมันจะดีบ่ออกนะครับพี่น้อง เราก็มีตัวดูดนะครับผม เขาเรียกว่าตัวดูดลูกปืน เนี่ยเอาของมาไกลๆนะ นู่นนู่นแล้วผมเฮ็ดเอง เนี่ยตัวดูดลูกปืน นี่พี่น้องอันนี้เราทำขึ้นมาเองนะครับผม นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้เราทำขึ้นมาเอง เพื่อจะไว้ดูลูกปืนนะครับพี่น้องเออ นี่ ตัวนี้ บางคนเพิ่นกับบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับพี่น้อง อืม บางคน อ่านี่นะครับนี่ตัว เราก็เนี่ยตัวดูดลูกปืนนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือตัวดูดลูกปืนนะครับ เนี่ยครับผมเสียงกึดๆออกมาแล้ว เราก็ขยับดู ตอนนี้มันขยับได้แล้วนะครับ มานี่เราก็จะเอาออกเลย อ่ะเอาออกปุ๊บ เก็บ เราขยับดูก่อนนะครับ เนี่ยหลังจากนั้นเรายกไม่ออกเราก็ใช้รถเลย อ่า มาตรฐาน รถทำขึ้นมาเองนะครับผม เนี่ย ปุ๊บ อืม อ่ะ อ่ะ เห็นไหมล่ะพี่น้องง่ายปะ เอ๊ะ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อันนี้นะครับผมเนี่ยจะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผมอันนี้รถคันนี้เราทำเองนะครับผม แล้วก็ส่วนครับผมพ่อสีพ่อเมือง นี่จารบีรถสี่แสนกิโล เนี่ยพี่น้องกันที่ประมาณนี้แล้วครับผมเนี่ย นี่แหละเดี๋ยวบ่าวโน่ก็ที่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ ที่เปลี่ยนจารบีใหม่นะครับผมเปลี่ยนจารบีใหม่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับผม แก้ว